สวัสดีค่ะ วันนี้เอ็มก็มาแชร์วิธีการเพิ่มฟอนต์ไทยแบบสวยๆนะคะ ถ้าใครที่จะต้องแต่งปกเพจ Facebook นะคะ หรือว่าปก YouTube ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดฟอนต์พวกนี้นะคะ ไปใช้ไม่ว่าจะในแอป Line Camera หรือ Picsart ก็สามารถทำได้นะคะ ซึ่งวิธีการทำง่ายมากๆเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเชอเอม Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคง่ายๆในการแต่งรูปและตัดต่อวิดีโอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เข้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าฟอนต์ไทยค่ะ นี่นะคะเอ็มพิมพ์ไว้แล้ว ก็จะปรากฏ www.font.com ขึ้นมานะคะ ก็คลิกเข้าไปได้เลย เว็บนี้นะคะก็จะมีฟอนต์ไทยแบบต่างๆเลย ซึ่งบางอันก็สามารถดาวน์โหลดไปใช้ได้ฟรี บางอันก็ต้องแบบมีชำระค่าใช้จ่าย ทีนี้เรามาตรงดาวน์โหลดฟอนต์ค่ะ เราลองมาเลือกดูฟอนต์ที่เราชอบดูนะคะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลย เดี๋ยวจะลองเลือกเป็นอันนี้ละกันนะคะ SOV ราชดำเนินนะคะ เราต้องลองมาอ่านเงื่อนไขดูด้านล่างนะคะ อันนี้สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ แล้วก็พอโอเคนะคะ ถ้าเราชอบฟอนต์นี้เราก็สามารถกดคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะคะ คลิกดาวน์โหลดปุ๊บ รอสักครู่นะคะ เสร็จแล้วคลิกเปิดนะคะ คลิกเปิดตรงนี้ ไฟล์นะคะ ไฟล์ที่เพื่อนๆทำนะคะ ก็จะถูกมาจัดเก็บไว้ในไฟล์ส่วนตัวของเรา ซึ่งของแต่ละคนก็อาจจะแต่ละมือถือค่ะ ก็อาจจะแตกต่างกัน แต่โดยส่วนมากนะคะ ถ้าเกิดใครใช้ Samsung ก็จะอยู่ในไฟล์จัดเก็บส่วนตัวนะคะ พอเข้ามานะคะ ก็ให้กดคำว่าแยกนะคะ กดแยกปุ๊บ ทีนี้เราก็จะคลิกเข้าไปในไฟล์เลยนะคะ ไฟล์จะเป็นนามสกุล .ttf นะคะ ให้เรากด copy นะคะ คัดลอกนะคะ นี่นะคะ คัดลอก แล้วไปตรงที่จัดเก็บภายในค่ะ เราจะไปไว้ในฟอนต์ของ Picsart นะคะ ดังนั้นเราก็มาตรงที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นแบบค้นหานะคะ คลิกมาตรงค้นหาได้เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า Picsart ค่ะ ปึ๊บนะคะ เปิด Picsart ขึ้นมา เพื่อนๆก็จะเห็นโฟลเดอร์คำว่าฟอนต์ของ Picsart นะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะคัดลอกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้มาไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนไฟล์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นไฟล์เก่าที่เอ็มเคยดาวน์โหลดไว้แล้ว พอเราจะคัดลอกเนาะ เราก็มาคลิกตรงคำว่าคัดลอกมาที่นี่ปึ๊บนะคะ ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้ก็จะมาถูกจัดเก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้นะคะ ทีนี้เอ็มก็จะลองเปิด Picsart นะคะ มาทำให้เพื่อนๆดูนะคะว่าฟอนต์ที่ดาวน์โหลดมาเนี่ยจะเป็นยังไง ชื่อนะคะก็คือเมื่อกี้เนาะฟอนต์เมื่อกี้ก็คือ SOV ขึ้นต้น SOV ราชดำเนินนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูเลยนะคะ เราจะไปเปิด Picsart นี่นะคะ Picsart อยู่ตรงนี้ ถ้าใครไม่มีแอปนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store ได้เลยนะคะ แอปนี้นะคะก็สามารถจะแต่งรูปพวกรูปปกก็ได้ ปก YouTube ปก Facebook ก็ได้นะคะ ใช้ง่ายมาก เราเข้า Picsart เข้ามานะคะ กดบวกนะคะ เสร็จแล้วให้กดบวก กดบวกแล้วเลือกมาด้านล่างสุดนะคะ เป็นรูปภาพสีชมพูนี้ก็ได้นะคะ คลิกเข้าไปเลย <coughs> กดพื้นหลังขึ้นมาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเลือกตรงเครื่องมือตรงขวามือนะคะ ก็มาตรงคำว่าข้อความ เราลองพิมพ์ข้อความอะไรสักอย่างขึ้นมาดูนะคะ เอ็มจะพิมพ์ภาษาไทยว่าสนุกสนาน โอเคนะคะ เสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นเลยนะคะ แล้วทีนี้เราลองมาเลือกฟอนต์ดูนะคะ กดเครื่องหมายถูก เนี่ยนะคะ ฟอนต์จะอยู่ตรงนี้คำว่าสนุกสนานนะคะ เสร็จแล้วเรามากดฟอนต์แล้วก็จะมีเครื่องหมายที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนลูกศรเราคลิกตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะไป คลิกคำว่าแบบอักษรของฉันที่เราดาวน์โหลดมานะคะ คลิกตรงแบบอักษรของฉันปุ๊บ เราก็จะไปหา อักษรเมื่อกี้นะคะ นี่นะคะ SUV ราชดำเนินอันที่ 3 เลยนะคะ เราก็คลิกเข้าไป ทีนี้เราก็ได้ฟอนต์นี้แล้วนะคะ ที่เป็นฟอนต์แบบที่เราดาวน์โหลดมาจาก www.font.com เราก็สามารถมาเปลี่ยนตัวอักษรจะใส่ขอบใส่สีได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการดาวน์โหลดฟอนต์แบบง่ายๆนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะ แล้วก็ไปสามารถที่จะนำไป create เป็นหน้าปก YouTube หน้าปก Facebook ได้หมดเลยนะคะ ถ้ายังไงอยากให้เอ็มทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ